กลับมาติดตามชมและก็ให้กำลังใจทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยกันต่อนะครับ เซตที่ห้าเซตตัดสินครับ เกมสั้น เล่นกันสิบห้าคะแนนเมื่อวานนี้ทีมไทยก็ต้องเล่นกับญี่ปุ่นถึงห้าเซตนะครับ ในขณะที่จีนเองใน รอบที่สองนั้นเจอกับญี่ปุ่นก็ต้องเล่นห้าเซตมาเช่นกันแต่เมื่อวานนี้เล่นแค่สามเซตกับเวียดนาม ซุนเสี่ยวถิงครับจะเสิร์ฟคะแนนแรกให้กับจีน เสิร์ฟที่มาปีนุชรับแล้วบอลสั้นมาคราวนี้ สะดุดหัวเน็ตลงไปนะครับโดยหัตถยาแต้มแรกเป็นของทีมชาติไทยครับ
เอาครับเปิดมาได้เลยครับ บอลแรกเข้านะครับแล้วจ่ายมาให้ลูกนี้หัตถยา ตีตรงช่องพอดีครับนี่ครับ เอาครับมาแล้วแต้มแรกของไทยในเซตที่ห้าครับ
หัตถยาจะเสิร์ฟ เสิร์ฟลูกนี้ น่าจะเน้นๆไปที่จงหุยครับแต่ว่าแรงไปนิดนึงครับ
เสิร์ฟแรงยาวออกไปครับหัตถยาบำรุงสุข หนึ่งเท่ากัน
จีนเสิร์ฟโดยอูเมืองเจีย เสิร์ฟจี้มาอัจฉรพรรับแล้วพรพันธ์ไหลมาให้ลูกนี้อืมติดบล็อกนิดนึง ซูเชียนานครับให้จงหุยตีติดบล็อกของไทยครับมาขึ้นไปสามคนนะครับ
คราวนี้ไทยเราเนี่ยมารอสามคนเลยนะครับ ดูครับจังหวะยกมาให้จงหุ้ยตีครับตีอัดมาครับโดนบล็อกครับทะลุมาได้ นี่ครับเอาไม่อยู่ครับบล็อกสามคนของไทย
นำสองต่อหนึ่งครับจีน อูเมืองเจียเสิร์ฟ ก็เสิร์ฟจี้มาที่เดิมชัชชอนคนนี้รับได้แล้วพรพันธ์ให้หัวเสาหลังครับพิมพิชยาครับ ตี บอลแต้มนี้ฝังลงไปเลยครับ
ดูครับจ่ายมาลูกนี้แล้วลอยมาตี มีช่องพอดีครับ นี่ครับช่องตรงกลางระหว่างบล็อกนะครับจังหวะขึ้นตีสามเม็ดหลังลูกนี้ครับพิมพิชยาก๊กรัม
เสิร์ฟโดยพรพันธ์ จงหุยรับและ สุเสือถิงครับให้จงหุยตีติดบล็อกของทัดดาว ไปอีกครั้งหนึ่งครับสุเสือถิงให้ คราวนี้เขาตีฉีกเข้าด้านในจังหวะที่ทัดดาวขึ้นบล็อกนะครับ
ครับ นี่ครับชงหุย ดูครับจังหวะจ่ายมาเนี่ยทัดดาวพยายามมาช่วยบล็อกแต่ว่า ตัวนะห่างเน็ตไปหน่อยครับเนี่ยครับตีผ่านมาได้ครับจงหุยเลือกตีมุมฉีกครับ
ยังหันวี่เสิร์ฟครับนำสามต่อสองชัชชุออนรับแล้วพรพันธ์วิ่งมาเซตให้แล้วตีติดบล็อกครับ พิมพิชยา
นี่ครับจังหวะเรารับบอลแรกครับทำให้พรพันธ์ต้องเคลื่อนที่เยอะหน่อยครับ ส่วนนี้วิ่งมาแล้วก็เซตตั้งให้ตรงนี้ครับบล็อกเขามารออยู่แล้วสองคนครับ ลูกนี้เจอบล็อกของจีนบล็อกลงไปครับ
จีนหนีไปสองคะแนนครับยังหันยี่เสิร์ฟ แล้วบอลสั้นคราวนี้เรียบร้อยครับชัชชุออนรับเข้ามือของพรพันธ์ได้ดีฮะ
จ่าย บอลเอ็กมานะครับยัดใส่มือทัดดาวเลยครับลูกนี้ นี่ครับตีหลบบล็อกได้สวยครับลูกนี้ทัดดาว
หลิวยี่ขึ้นไม่ทันนะ บล็อกกลางของจีน ชัชชุออนเสิร์ฟลูกนี้ อูเมืองเจียรับเกือบจะล้นเหมือนกันเอา แล้วผู้ตัดสินบอกว่าจีนฟาวตะข่ายครับ
ครับ เนี่ยผู้ตัดสินที่สองเนี่ยเป่าว่าจีนไปฟาวนะครับเอาละครับ ตามมา เท่ากันแล้วครับดูครับฟาวยังไงนี่ครับ นี่ครับไปโดนตาข่ายครับหลิวยี่ <laughs> รู้ตัวนะครับ
รู้ตัว คอตกเลยครับจังหวะที่ตัวตกลงมาแล้ว เผลอไปโดนเน็ตนะ ชัชชุออนเสิร์ฟอูเมืองเจียรับได้ซูเสี่ยวถิงไปกับจงหุย ก็ยังตีฉีกหนีบล็อกของไทยมาด้านในได้ยอดเยี่ยมครับ
ครับ มารวบสองคนแล้วครับไทย เนี่ยครับมาชิดกันด้วยครับแต่ว่าแหมหลบบล็อกมุมฉีกลูกนี้หลบดีจริงๆครับจงหุย
ก็ยังแลกกันอยู่นะครับ จีนนำห้าต่อสี่ เจียถงเสิร์ฟ อืมชัชชุออนรับแล้วเป็นปีนุชครับที่ under ข้ามให้กับพิมพิชยาติดบล็อก หลิวยี่ครับ พอเห็นปีนุช under ไปให้กับพิมพิชยานี่ไปรอเลยครับ
ครับ นี่ครับขยับเข้ามาช่วยบล็อกเลยครับแล้วลูกนี้ไปโดนหลิวยี่ครับจังหวะที่พยายามจะตีบอลแก้นะครับของพิมพิชยาครับ ขอเวลานอกครับไทย
ก็ พยายามจะปรับนะครับ เพราะเกมมันสั้นนะเลยต้องชิงของนอกเร็วครับ แฟนๆก็ยังส่งเสียงตะโกนให้กำลังใจอยู่นะครับ
ครับต้อง รวมพลังกันครับทีมชาติไทย
จุยถงเสิร์ฟ เปลี่ยนกลับมาให้ได้ก่อนครับ อืมชัชวานรับไม่ล้นนะครับแล้วจังหวะนี้ตีไม่เต็มครับทัดดาวเอาใหม่ครับพีนุชให้พรพันธ์แล้วเลือกไปที่พิมพิชยาติดบล็อกทัดดาวยังขึ้นมาได้ชัชชุออนเป็นคนเซตบอลมาให้กับอัชรพรตีแก้ลูกนี้สวยมากครับ
ได้รุกต่อเนื่องกันสามทีเลยครับ นี่ครับแล้วสุดท้ายครับเป็นอัชรพรครับตีลูกนี้ นี่ครับหลบบล็อกสวยครับ อัชรพร ห้าต่อหกครับ
ทัดดาว เสิร์ฟลูกพุ่งมาครับอู้และอุมือเจียรับไม่ดี เจียถงครับให้จงหุ้ยตีห่างเน็ตครับอาครับตีติดเน็ตไปเองครับ ทีมไทยไล่ตามมาเสมอกันที่หกต่อหกคะแนน
ก็จังหวะตีบอลแก้แล้วครับจงหุ้ยเนี่ยครับบอลแรกไม่ดี เอากลับมาเนี่ยบอลห่างเน็ตเลยครับแล้วตีลูกนี้โอ้โหพลาดไปเยอะครับตีไม่ข้ามเองครับจงหุ้ย
ทัดดาวเสิร์ฟ ไปที่อูเมืองเกียไหม อาครับไปที่จงหุ้ยฮะ ซูเซียวถิงต้อง under และชิดเน็ตครับโอ้แต่กดมาจังหวะนี้ทีมไทยรับล้นข้ามมาได้ครับอาครับได้ซื้อบล็อกครับ จงหุ้ยตีมาแล้วก็เป็นพรพันธ์รับได้ ทัดดาว under มาให้กับ อัชรพรแก้ไปก่อนลุกจากสามเมตรครับโดยอูเมืองเจียครับจีน เด็ดขาดมากครับแต้มนี้อูเมืองเจีย
ครับจังหวะที่เราได้รุกเรารุกไม่ถนัดครับเนี่ยครับ แล้วเจอจีนสวนกลับครับ สามเมตรกลางของอู่เมืองเจียนี่เรียกว่าตีได้รุนแรงเลยครับลูกนี้
เอาละครับเป็นจงหุ้ยเสิร์ฟ โอ้ยชัชชุออนรับไม่ดีพิมพิยาตีแก้มาก่อนซูเสนานให้ซูเสี่ยวถิงตีจังหวะนี้ติดบล็อกนะครับ อูเมืองเจียอัชราพรตีอัดใส่บล็อกออกไปครับเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาได้ฮะ
เอาละครับเจ็ดเท่ากันครับลูกนี้ จังหวะนี้นี่ต้องบอกว่าอัชรพรเนี่ยจังหวะถอยนี่แทบไม่มีเลยนะครับนี่ครับ ใช้จัมป์ กับที่เอานะครับลูกนี้แล้วตีอัดบล็อกครับเป็นทัชบอลครับ เอาละครับเจ็ดต่อเจ็ด
สร้างจังหวะในการขึ้นตีได้ดีมากครับอัชรพรแต้มนี้ พิมพิชยาเสิร์ฟอูเมืองเจียรับได้ซูเซียวถิงยิงกลับให้กับอูเมืองเจียครับโอ้โหเขาตีเหนือบล็อกเลยครับ
ตีสูงมากครับจังหวะนี้ของอูเมืองเจียครับเป็นแปดต่อเจ็ดครับต้องสลับแดนแล้วครับ นี่ครับเปลี่ยนข้างนะครับจังหวะนี้ตีเหนือบล็อกเลยครับอูเมืองเจีย
ชัชชุออนก็พุ่งสุดตัวแล้วนะครับแต่เมื่อสักครู่นี่ครับ ยังสูสีครับ จีนจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟนะครับโดยหลิวยี่ หลิวยี่เสิร์ฟมาที่ชัชชุออนรับแล้วพรพันธ์ให้อัชรพรตีลูกนี้อืมน่าจะโดนหรือไม่ แต่ออกนะคงจะออกแหละครับ
ครับ ลูกนี้ก็เหมือนจะรู้ตัวครับอัชรพร จ่ายมาลูกนี้ครับ มีเปลี่ยนตัวนะครับไทย เปลี่ยนหน้าสามครับ สิริมากับธนชา ลงไปครับแทนพรพันธ์กับพิมพิชยาครับ
หลิวยี่เสิร์ฟ อืมเสิร์ฟลูกพุ่งลงมาดีสิริมาครับให้อู้แล้วก็เป็นอัชรพรครับ ที่เข้าไปตีด้านในแต้มนี้ยอดเยี่ยมครับ
มีหัตถยาวิ่งหลอกนะครับวิ่งไหลหลังไปแล้วก็เนี่ยครับ จ่ายบีแทรกหลังให้ครับ แล้วตีผ่านบล็อกไปได้สวยครับมีบล็อกคนเดียวด้วยครับตีสบายเลยครับลูกนี้อัชรพร
ตามคะแนนเดียว โอ้เสิร์ฟออกครับ
เสียดายครับอัชรพรลูกนี้ แรงไปนิดเดียวแล้วครับ สิบต่อแปดครับ
ก็ต้องเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาให้ได้ครับโอกาสยังมี ซูสถิงเสิร์ฟ เสิร์ฟมาแล้วชัชชุออนรับแล้วเป็นสิริมาครับยกบอลมาให้กับธนชาหยอดหลังบล็อกได้สุดๆเลยครับ
โอ้โหลูกนี้นี่ จังหวะจ่ายนี่สิริมานี่โยกมาให้ด้านหลังได้สวยนะครับ ดูครับบอลแรกดึงมาด้านนี้ครับแต่ก็จ่ายมาแล้วก็หยอดหลังบล็อกเนี่ยครับธนชา ไม่มีใครเข้าถึงเลยครับผู้เล่นของจีน
ตามมาเก้าต่อสิบครับทีมไทย หัตถยาเสิร์ฟมา อูเมืองเจียรับล้นครับ เข้าทางดีครับทัดดาว กดหายไปเลยครับ
ครับไล่มาเท่ากันแล้วครับสิบเท่ากัน ว่าล้นมาเข้าทางทัดดาวพอดีครับ ดูอีกทีครับ นี่ครับแล้วมือเซตเขาอยู่หลังด้วยนะครับถ้ากระโดดขึ้นเล่นก็ฟาวล์แล้วครับ นี่ครับจับกดลงไปเลยครับบล็อกลงไปครับทัดดาวนึกแจ้ง
จีนต้องขอเวลานอกครับ สูสีอย่างยิ่งฮะ สมกับเป็นคู่ชิงชนะเลิศ
มาถึงตรงนี้แต้มที่สิบนี่ ยังไม่รู้จะออกที่ใครนะ สูสีจริงๆครับแมตช์นี้
ดูครับแฟนวอลเลย์บอลในนัดชิงชนะเลิศนะครับ ไปชมกันแน่นจริงฮะ เอาครับทีมไทยจะเสิร์ฟนะครับพัทยา จะเสิร์ฟไปที่ใครครับ อืมแล้วคราวนี้จงหุยรับได้บอลเร็วมาทันทีเลย หยางหันยี่ครับ ขึ้นตีลูกนี้กดจมสนิทครับ
ครับ คราวนี้บอลแรกเข้าเลยนะครับ รับมาเข้าจุดเป๊ะเลยครับแล้วก็เป็นสั้นหน้าครับอย่างฮันยี่ โอ้โหขึ้นสูงกว่าบล็อกของทัดดาวอีกครับ ตีกดฝังลงไปเลยครับอย่างฮันยี่
สิบเอ็ดต่อสิบ อูเมืองเจียเสิร์ฟ เสิร์ฟมาที่อัจฉรพรแล้วเป็นสิริมาครับให้ชัชชุออนมาตีตรงกลางแต่ว่าจีนก็เอาขึ้นมาได้ครับ แล้วจงหุยขึ้นตีลูกนี้ไทยยังงัดมาได้โดยปีนุชไปโอกาสได้รุกอีกครั้งหนึ่งสิริมาครับให้ชัชชุออนโอ้โห ลูกตีตีเหมือนโหนโขนแต่ว่าตีกดลงไปได้ครับ
โอ้โหจังหวะแรกเนี่ยคิดว่าจะเซตมาด้านหลังให้ธนชาครับแต่กลายเป็นว่าเนี่ยครับตั้งให้ตรงนี้เลยครับ แล้วตีหลุดบล็อกมาได้ครับ นี่ครับมีช่องเดียวครับช่องนั้นแหละครับที่ต้องตี โอ้สุดยอดครับจังหวะนี้ของชัชชุออนครับ
สิบเอ็ดคะแนนเท่ากัน ทีมไทยครับ เสิร์ฟโดยธนัชชา เสิร์ฟมาแล้วรับได้สุเสือถิงให้เล่นบอลเร็วทีมไทยรับมาได้โดยปีนุชธนชาขึ้นไปเซตให้กับชัชชุออนตี เข้าบล็อกอีกครับ
ลูกนี้นี่วิ่งมาต่อบอลนะครับธนชา สิริมานะออกไปแล้วนะครับเปลี่ยนเอาพิมพิชยากลับลงมา แล้วลูกนี้ตีมาเจอรวบครับ บล็อกเนี่ยมาสี่มือครับ
เสิร์ฟโดยยายี่ครับจีนนำสิบสองสิบเอ็ด เสิร์ฟมาจังหวะนี้ชัชชุออนรับได้พรพันธ์ให้เล่นบอลเร็วครับโดยทัดดาวตีฝังลงไปเลยสะใจสุดๆเลยครับแต้มนี้
เอาละครับ ยอดเยี่ยมครับจังหวะยัดมาให้ครับ ดูครับพรพันธ์ จ่ายมาแม่นเลยครับแล้วหลบบล็อกสวยครับ บล็อกตามมาสองคนครับนี่ครับไม่สะกิดเลยครับจังหวะตีบอลเอ็กของทัดดาว
สิบสองคะแนนเท่ากัน ชัชชุออนเสิร์ฟ จะเสิร์ฟตัดเกมรุกของจีนนะครับเลยเสี่ยงนิดหนึ่ง
โอ้โหนี่ครับพยายามจะเน้นครับ กลายไปเป็นไม่ข้ามนะครับ สิบสามต่อสิบสองครับ
มียีเจยุ้ยนะครับ ที่จะลงไปเซตบอลในช่วงนี้แล้วก็หนูอี้เหวินครับ
ครับก็เปลี่ยนเป็นรุกหน้าสามครับทีมชาติจีน มีเซตนะครับหมายเลขสามครับ เจรุ่ย
นำสิบสาม สิบสอง เสิร์ฟมาปีนุชรับได้ครับพรพันธ์ให้อัชราพรตีทะลุบล็อกไปได้ครับ สิบสามคะแนนเท่ากัน
เอาละครับแลกกันอยู่ครับตอนนี้แต้มต่อแต้มเลยครับ สิบสามเท่ากัน ดูครับจังหวะนี้ครับบอลแรกค่อนข้างดีครับจ่ายมาลูกนี้ตีอัดมาครับทะลุบล็อกไปได้ ช่องตรงกลางเนี่ยแหละครับ ตียัดไปช่องนี้เลยครับอัชรพร
หรือวี่ยังรวบไปไม่แน่นนะครับ ทัดดาวเสิร์ฟ
อ้าว
อ้าวเป็นลูกดีด้วยครับโอ้โห ตกแบบยังเหลือๆอีกประมาณฟุตหนึ่งครับ
โอ้โหแล้วเป็น match point ของไทยครับ สิบสี่ สิบสาม ดูอีกทีครับ เอส ของทัดดาว จีนเนี่ยผู้เล่นจีนเนี่ยคิดว่าออกหมดทุกคนแหละครับเนี่ยครับได้แต่มองแล้วครับ กลายเป็นบอลเนี่ยตกลงในสนามพอดีครับ โอ้โหสุดยอดครับจังหวะนี้
จีนต้องขอเวลานอกเลยครับ match point championship point ของทีมชาติไทย
ครับ
อืม จีนก็กดดันเหมือนกันเลยครับที่จะต้องรับบอลเสิร์ฟให้ได้และต้องได้แบบดีด้วยนะครับ
ครับ เอาครับต้องรวบรวมสมาธิครับทีมชาติไทย
เสียงกองเชียร์ก็ตะโกนกันดังลั่นสนามเลยครับ ให้กำลังใจนักกีฬาของไทย ทัดดาวเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปไหน อาครับจี้มาที่เดิมคราวนี้อุบงเจียรับได้จงหุยขึ้นตีปุ๊บหูแม่เจอบล็อกแล้วครับแต่เขาตีกดลงมาได้ดีฮะ
ตามมาดิวส์ครับจีน ดูครับจ่ายมาหัวเสาครับแล้วตีอัดมารูดลงฝั่งไทยครับเนี่ยครับตีมาโดนหัตถยา
ตีเสร็จแล้ววนไปเสิร์ฟนะครับจงหุย รับแล้วเข้ามือของพรพันธ์ตีอ้าว มาพิมพิยา ขึ้นตีจังหวะนี้ตีหลุดอ้าวแต่ผู้ตัดสินให้เป็นแต้มของไทยครับ
น่าจะมีฟาวล์ตาข่ายแล้วครับจังหวะนี้ตีออกตีหลุดไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วเนี่ยครับ บล็อกน่าจะฟาวล์ครับ ต้องดูภาพช้าครับ ดูครับโอ้โหฟาวล์ครับเนี่ยครับ
โอ้ฟาวจริงฮะ
เป็นหัวเมืองเจียนะครับที่ฟาวล์ตาข่าย
ครับ แขนไปกดโดนหัวเน็ตเต็มๆครับพิมพิชยาเสิร์ฟ
อ่ะ
match point championship point อีกครั้งหนึ่งอุบงเจียรับแล้วยูเจยุยต้องวิ่งไป under ให้อุบงเจียออกมานอกเส้นโอ้โหแล้วก็ตีหลุดไปเองครับ
อ้าว
โอ้ยิงเจยุยนะครับ under มาให้กับอุบงเจียแต่ว่ามันออกนอกสนามมาไกลครับทีมไทยเป็นแชมป์สมัยที่สามครับเอาชนะจีนไปได้ สามต่อสองเซตครับ
ครับ เซตห้าชนะไป สิบหก สิบสี่ นะครับทีมไทยเอาชนะไป สามต่อสอง เซตนะครับด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบเก้ ยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ สิบหก สิบสี่ ครับ สุดยอดมากๆครับ โอ้โห เนี่ยครับ
เป็นความพยายามที่ยอดเยี่ยมอย่างยิ่งของทีมชาติไทยครับ
โอ้
เซตสุดท้ายเนี่ยตามหลังมาจนตัวเลขขึ้นเลขสองหลักแล้วนะครับ แต่ก็ยังรวบรวมสมาธิและก็ค่อยๆเล่นนะครับ ค่อยๆเก็บมาทีละแต้มจนแซง แล้วก็เอาชนะไปได้ในที่สุดครับ
โอ้โห เห็นน้ำตาแห่งชัยชนะเลยครับ สุดยอดมากครับ เกมนี้ของทีมชาติไทยครับ เป็นแชมป์เอเชียสมัยที่สามนะครับ
สิบปีที่แล้วแชมป์สมัยที่สองของทีมชาติไทยก็มาได้ที่นครราชสีมาครับ มาปีนี้ก็มาได้ที่นครราชสีมาอีกครั้งหนึ่ง อืมวรรณา บัวแก้วเองก็ยัง <laughs> ร้องไห้กับน้องๆไปดีใจกับน้องๆไปด้วยนะครับวรรณานั้นเป็นสตาฟโค้ชของทีมชาติไทยชุดนี้ครับ
ครับ นี่ครับ ก็ สวมกอดให้กำลังใจครับ แล้วก็ดีใจด้วยครับ
อือหือ ก็นี่แหละครับ อัจฉราพรกับพรพันธ์ก็ ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวานนะครับว่าถ้าวันนี้สามารถเอาชนะและเป็นแชมป์ได้
ครับ
มันจะยิ่งกว่าเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ
ก็ต้องบอกว่า แชมป์ครั้งนี้ก็เป็นแชมป์ของ รุ่นที่ผลัดใบจากเจ็ดเซียนจริงๆครับ
ครับ
นี่ครับ สวมกอดแสดงความยินดีครับ นุสรา เข้ามายินดีกับน้องๆครับ
ยังไงฮะ
น่าจะมาเรียกปิยนุชไปเซ็นชื่อ
ครับ อืมก็มา แสดงความยินดีซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ
สำหรับผู้เล่นของทีมชาติไทย ทั้งตัวจริงตัวสำรองธนัชชา น้ำตาไหลพรากเลยนะครับก็เป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มยินดีน้ำตาแห่งความดีใจครับ ดูไฮไลท์ของการแข่งขันนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะ ก็ถูกบันทึกไว้อีกครั้งหนึ่งนะว่าทีมไทยนั้น สามารถก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์สมัยที่สามถัดจากปี สองพันเก้า ที่ฮานอยปี สองพันสิบสาม ที่นครราชสีมาแล้วก็ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยครับ ที่ทีมไทยสามารถคว้าแชมป์มาครองได้อีกสมัยหนึ่งครับ เกมก็พลิกไปพลิกมา ตั้งแต่เซตที่สองครับมีเซตแรกนะครับที่ทีมไทยเอาชนะจีนไปได้
ครับ
ตามคาดของอตาม ตามเกมที่เห็นในเซตแรกครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด เซตที่สองทีมไทยได้ set point ไปก่อนด้วยแต่ว่าก็ถูกแซง แล้วก็เป็นจีนที่เอาชนะไปได้จากการดิวส์ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า
เซตที่สามเปิดมานี่ต้องบอกว่าจีนดูดีกว่าเลยนะครับ
ครับ
นำไป สี่แต้มนะครับ แล้วแต่ท้ายๆเซตกลายว่าไทยแซงกลับมาได้ครับแล้วเอาชนะไป ยี่สิบห้า สิบเก้า นะครับ ขึ้นนำสองต่อหนึ่งเซต เซตสี่จีนกลับมาได้ครับ
ใช่
เอาชนะไทยไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ครับแล้วก็เซตสุดท้ายเซตตัดสินเนี่ยครับ เซตที่ห้า โอ้โห จากตอนแรกที่จีนนำอยู่ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วค่อยๆไล่มาเท่าแล้วคราวนี้เบียดกันแต้มต่อแต้มเลยครับ แล้วก็เนี่ยครับจังหวะแชมเปี้ยนชิพครับ นี่ครับที่ ได้แชมป์ครับจังหวะนี้ของทีมชาติไทยดู ดูสถิติครับ